วันนี้ครับ สวัสดีครับ
พี่น้อยผมว่างวดนี้เจ็บแน่ๆพี่น้อย
ตอนนี้ก็เกิดเหตุนะครับ
ขาดไปเลย
สัญญาณหลุดนะครับ
มันทนไม่ได้
สปอตเตอร์
แต่มอเตอร์ยังทำงานอยู่เลยนะพี่เมื่อกี้
เราจะมากู้ ซากสปอตเตอร์กันนะครับ เกิดเหตุคือสัญญาณหลุด ไม่สามารถควบคุม การบินได้นะครับ
เด้งอยู่เลยเมื่อกี้รู้สึกได้เลยว่าเฮ้ยมันจะเด้งอยู่นะ
พี่ผมว่าไม่ใช่แบบแล้วพี่เพราะว่าแบตจ่ายไฟได้ ถูกปะ แบตจ่ายไฟได้ ถ้าแบตจ่ายไฟได้
กำลังปรึกษากันอยู่นะครับ ว่าสาเหตุเกิดจากอะไรที่ทำให้สัญญาณหลุดในครั้งนี้นะครับ เอาดีนะครับ มี ซี เอ็น เอ็น ด้วยนะครับ ติดตามข่าว
ถ้าแบตมันต้องไม่จ่ายไฟได้ใช่ ก็เป็นที่ receive
อุ้ยผมว่าเรามาพลาดละ ได้นะพี่
เข้าทางนี้ทางนี้ได้ไหม
โอ้ตรงนี้ลก
เอาตรงนี้จะดีกว่าไหมตรงนู้นรกนะเทน
ทางนี้ทางนี้ครับ นี่นี่นี่ทางนี้
เนี่ยช่องเนี้ยเนี่ย เทนย้ายไม่เอาไอ้สุรัตน์ไปยัดใส่เบรก
ผมก็สั่งให้แบตผมพี่น้อยก็สั่งไม่เอาละ
บอกไม่เอาแล้วบอก
ทำไม receive เป็นที่ receive หรือยังไง
เราไม่รู้อ่ะพี่ผมว่าผมว่า
น่าจะ เพราะเมื่อกี้เสียงมันยังเร่งอยู่เลยเครื่องอ่ะ
ใช่
ไม่เอาก็ไม่เอาเลย
โอ้ย มีน้ำถอดแฉด้วยนะเชน
อ่านี่ครับ
เอา
นี่แหละครับ หัวปักเลยนะครับ กำลังเข้ามาดูกันนะครับ
โอ้โหพี่
ความเสียหาย โอ้โห
โอ้โห
โห
มอเตอร์ยังหมุนอยู่เลยอะ
โอ้โห
ยังมีเสียงอะไรอยู่เนี่ย
โอ้โห
เซอร์โวผมว่า
เสียง servo ยังทำงานอยู่นะครับ โอ้โห นี่นะครับ
โอ้ย เดินไม่ได้เลยครับ
ปีมาก่อนพี่
ยังมีเสียง servo ทำงานอยู่นะครับ โอ้โห ปักก็ขี้โคลน นี่นะครับชิ้นส่วน
กี่คนอย่างลึกก็เฉยเลย
โอ้โห
นี่ครับปีกนะครับ เสียง servo ยังลั่นอยู่เลย
โอ้โห
อือหือ
ถ้าพี่ถึงผมอยู่ตรงนี้แล้วนะ พี่นายหยิบปีกแล้วพี่
อ่ะโอเค
พี่ถอดปลั๊กก่อนเลยครับ
นี่นะครับ หัวปักขบำเลยนะครับ สัญญาณหลุดครับผม
อื้อหือ
ไม่เป็นไรเนี่ยพี่ พอมาเจอดินนิ่มถูกป่ะ ถ้ามันนิดนึงเนี่ยพี่ถ้าตรงนี้เรารอดเลยนะเนี่ย
<laughs> ถ้าตรงนี้เรารอด โอเคครับ ฝากไว้แค่นี้นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม